โอเคครับวันนี้เรามาทดสอบตัว เช็ค สายไฟแบบไร้สายนะครับ ตัวนี้เป็น ใช้คลื่นความถี่นะครับ วันนี้เรามาเช็คสายไฟของเซนเซอร์ เอ บี เอส นะครับ ใน บี เอ็ม ดับเบิลยู อี สี่หก นะครับ อ่าเซนเซอร์ เอ บี เอส ล้อหน้าขวานะครับ เราจะมีตัว เสาสัญญาณนะครับ เราจะเช็คสายไฟไปกล่อง เอ บี เอส นะครับว่าขาดหรือเปล่านะครับ มันก็จะวิ่งมา จากทางด้านนี้นะครับ โอเค นี่ก็กล่อง เอ บี เอส นะครับ อ่า อันนี้สายเหลืองดำนะครับ ถ้ากระพริบ ทีๆต่อเนื่องอย่างนี้คือ สายไฟจาก ปลั๊ก เอ บี เอส มาถึงกล่อง เอ บี เอส นะครับ อันนี้คือไม่ขาด จะลองอีกเส้นหนึ่งนะครับ โอเคมันมีสายไฟสองเส้นตอนนี้เราสลับมาอีกเส้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบ โอเค อ่าครับ สายไฟไม่ขาดนะครับ ให้เราเทสอ่าเดี๋ยวเราจะไปเช็ค ความแม่นยำแบบ เป็นเครื่องมัลติมิเตอร์แบบสายไฟต่อเนื่องนะครับ โอเคครับเราจะใช้สายจากมัลติมิเตอร์นะครับ ไปที่กล่อง เอ บี เอส นะครับ ปรับแบบปรับเป็น beeper นะครับ เราจะเช็คสายเหลืองดำนะครับ โอเคนะครับ เรา คร่อมสายไฟนะเราไปดู beeper ดังไหมนะครับ beeper ดังนะครับ มีค่าโอห์มขึ้นด้วยนะครับ โอเค ก็เครื่องทดสอบตัว เป็น wireless ทดสอบหาสายไฟแบบไร้สายนะครับ ใช้งานได้นะครับ กรณีเรา ไม่มี wiring นะครับ แล้วก็ สายไฟเยอะนะครับ โอเค